โอเคก็สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมดาพาดู และเจ้าเหลืองน้อย LOVOL FR แปดสิบ เหมือนเดิมนะครับผมนะ กับทีมงานสอสมชาย <laughs> ที่ตอนนี้มีแค่รถขุดนะมีแค่เจ้าเหลืองน้อยนะครับผมนะ รถดั้มก็ยัง ไม่มีใครมานะครับผมนะมีแต่ป่า อยู่กับ จานไลนะครับผมนะจานไลเหมือนเดิมนะ โอ้ <laughs> ตรงนี้ลึกหรือเปล่านี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ขุดกรวดออกนะครับผมนะ เดี๋ยวนี่จะมีดินทรายพูนๆอยู่นะครับผมนะเดี๋ยวจะเกลี่ยดินทราย ให้มันเสมอกันอีกทีหนึ่งนะครับผมนะเพราะว่า เราต้องขุดกรวดออกนะเวลาเราลอกดินแล้วมันชนกรวดนะครับผมนะเพราะว่า ถ้าเกิดเป็นดินเหนียวหรือดินทรายนี่รถไถสามารถไถได้อยู่นะครับผมนะแต่ถ้าเป็นกรวดนี่รถไถไถไม่เข้านะครับผมนะเราเลย ตักกรวดออกเลยแล้วก็เอาดินทรายมาแปะให้เขาคืนนะครับผมนะ ดูพี่ไล ขึ้นแท่นนะ <laughs> พี่ไลวันนี้นี่ ขึ้นแท่นกันเลยนะครับผมนะสบายๆนะขึ้นแท่นอย่างนี้เดี๋ยวเราวาร์ปไปดูใกล้ๆดีกว่านะครับผมนะ อ่ะโอเควาร์ปวาร์ปมาตรงนี้เลยนะ <laughs> โชว์เกียรติมาพอดีนะครับผมนะ ตักแบบเนียนๆนะสำหรับพี่ไล ก็ ถือว่าพอดีกันนะครับผมนะรถขุดรอนิดหน่อยนะถือว่า ให้รถดั้มได้พักบ้างนะครับผมนะ โอ้ยให้รถขุดนะให้รถขุดได้พักบ้าง นี่ก็เป็นสาเหตุหลักๆนะที่ เราเอาเจ้าแปดสิบมาขุดนะครับผมนะจอดเจ้าหนึ่งห้าศูนย์นะเพราะว่า รถดั้มเรามีน้อยนะทีมงานเราต่อให้เอาเจ้าหนึ่งห้าศูนย์มาขุดเราก็ได้ทำเที่ยวได้เท่าเดิมนะ จำนวนเงินที่เราได้รับก็เท่าเดิมแต่ว่าค่าสิ้นเปลืองพลังงานเรามากกว่าเดิมนะครับผมนะเพราะว่าโดยขนาดรถที่ใหญ่นะ แต่ว่ารถดั้มเราก็มีอยู่เท่าเดิมนะ รถดั้มเรามีไม่เยอะ ก็เลยเอาเจ้าเหลืองน้อยแปดสิบมาขุดนะจะคุ้มค่ากว่านะครับผมนะ ใช้ต้นทุนน้อยกว่าได้จำนวนเที่ยวก็เท่าเดิมนะเท่ากันนะเพราะว่า ไม่ได้มีปัญหากับในส่วนของแมคโครนะ <laughs> ปัญหาอยู่ที่รถดั้มนะรถดั้มเราน้อย กับระยะทางที่ค่อนข้างที่จะไกลนะ อ่ะค่อยๆตักนะดินทรายตักได้เต็มเร็วนะสำหรับพี่ไล ดูแกอุ้มนะครับผมนะโอ้เต็มอุ้มนะยิ่งขึ้นแท่นอย่างนี้ยิ่งอุ้มได้เยอะนะครับผมนะ เพราะว่าตัวรถขุดเนี่ย ยกแขนแค่ประมาณกลางๆนะ ทำให้ตัวปุ้งกีเนี่ยมันไม่จำเป็นต้อง รัดเยอะนะครับผมนะถ้าเกิดยกแขนสูงกว่าตัวมากๆนี่ตัวปุ้งกีเนี่ยเขาจะต้อง ขดเยอะนะครับผมนะต้องรัดดินเยอะเวลาอุ้มดินมันก็จะร่วงตกออกมาหมดนะครับผมนะแต่ถ้าเรายกแขนกลางๆอย่างนี้นี่มันอุ้มได้แบบเยอะๆเลยนะ เพราะว่าแขนมันไม่จำเป็นต้องรัดเยอะนะ พออุ้มเยอะก็เต็มเร็วนะ <laughs> อุ้มเยอะเต็มเร็วรถขุดก็สบายนะประหยัดน้ำมันเลยนะกับการขึ้นแท่นอย่างนี้นี่ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผมนะสำหรับรถขุด รถขุดชอบขึ้นแท่นนะครับผมนะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นรถขุดไหนนะ คิดว่าใครๆก็ชอบนะครับผมนะขึ้นแท่นอย่างนี้มันสบายนะครับผมนะยกแขน ไม่ต้องสูงมากนะประหยัดถือว่าประหยัดน้ำมันนะ โดยโชเฟอร์เองก็ขับง่ายด้วยนะครับผมนะ กับเจ้าฮีโน่ขาว กระบะไม่ใหญ่นะครับผมนะ <laughs> เทียบ ความยาวของกระบะกับหัวนี่กระบะนี่คันนี้นี่สามเมตรห้าสิบหรือเปล่านะ ไม่น่าจะถึงสามเมตรแปดนะครับผมนะน่าจะสามเมตรห้าสิบ สูงก็น่าจะประมาณห้าสิบนะ ห้าสิบห้าสิบห้าห้าสิบห้าไม่น่าถึงนะครับผมนะ <laughs> น่าจะห้าสิบเซนนะความสูงของฝาข้างนะครับผมนะ ไปนั่งติรถเขานะว่างๆนะเราตกงาน <laughs> ตกงานก็มานั่งติรถชาวบ้านเขานะครับผมนะโอ้ กับลุงเนียน ลุงเนียนดัมซิ่งนะรถล่องของเรา <laughs> รถประจำทีมงาน ส.สมชาย ในทีมงานเราวิ่งล่องนะครับผมนะระยะทางอยู่ที่ ไปกลับก็ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรนะครับผมนะ วิ่งล่องยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับผมนะ <laughs> เที่ยวละชั่วโมงนะ ช่วงบ่ายๆอย่างนี้ก็แทบจะหลับกันเลยทีเดียวนะครับผมนะกว่าจะได้มาเที่ยวหนึ่ง ซื้อดินเต็มกล่องนะครับผมนะนี่ซื้อดินนะครับผมนะ ซื้อเอาเอาไปสต็อกไว้หรือเปล่านะถ้าไม่สต็อกก็อาจจะเอาไปเทเป็นงานเหมานะครับผมนะ ก็ซื้อดินเต็มกล่องนะ เราก็ใส่จัดให้ได้นะครับผมนะเต็มกล่องแต่ว่าอัดกล่องนี่เราไม่ตักนะครับผมนะสำหรับเจ้าแปดสิบเพราะว่า ความคาดหวังของเอ่อ ตัวลูกค้ามันจะไม่ได้นะครับผมนะ ก็คือถ้าเขาอยากได้แบบอัดกล่องมาเนี่ยเราต้องอัดกล่องแบบอัดจริงๆนะครับผมนะแบบดันดินชนจองอางเลยนะ ซึ่งเจ้าเหลืองน้อยเรานี่แขนเขาไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะการ อัดกล่องนี่ มันไม่ค่อยคุ้มนะครับผมนะ ไม่ค่อยคุ้มเพราะว่ามันนานนะครับผมนะเสียทั้งเวลาแล้วก็ตักเยอะนะแต่ว่าค่าตักได้เพิ่มมาไม่ถึงสองเท่านะแต่ปริมาณดินอาจจะสองเท่าได้เลยนะครับผมนะ เราเลยเอาแค่เต็มกล่องพอนะ <laughs> อย่างมากนะครับผมนะว่าเราจะใส่แค่เต็มกล่อง ก็คือไม่ได้ถึงกับดันอัดกดอัดนะครับผมนะแค่ ใส่โรยๆนะให้มันเต็มกล่อง แค่เต็มกล่องนะครับผมนะ <laughs> ตามที่สั่งดินเต็มกล่อง คนละราคากับดินงานเที่ยวนะครับผมนะงานเที่ยวอีกราคาหนึ่ง เต็มกล่องก็อีกราคาหนึ่งนะครับผมนะ กี่ตักไม่รู้นะแต่ก็น่าจะประมาณเออสิบสิบสองหรือเปล่านะครับผมนะ ไม่ได้นับเหมือนกัน <laughs> แต่กระบะไม่ใหญ่นะถือว่าได้เรานะกระบะไม่ใหญ่ <laughs> ถ้าแบบลุงเนียนเต็มกล่องนี่คือ <laughs> โอ้อาจจะเกือบยี่สิบตักนั่นแหละมั้งครับนะ เพราะกระบะแกยาวมากนะคันนี้ กระบะนี่อาจจะ สามเมตรแปดนะหรือไม่ก็อาจจะสี่เมตรเลยนะเพราะพวก เค เอ็ม ในกระบะเขาจะยาวมากนะครับผมนะ เค เอ็ม รถเมล์เก่านะครับผมนะ เมื่อก่อนเมื่อก่อนเขาชอบเอามาทำเป็นรถเมล์กันนะครับผมนะ รถเมล์สมัยก่อนนะ แต่วันนี้กลายเป็นรถดั้มแล้วนะ <laughs> สำหรับลุงเนียน แต่เครื่องใหญ่นะครับผมนะคันนี้ หัว เค เอ็ม แต่ว่าเครื่องเขานี่รู้สึกว่าจะเป็น เครื่องหนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงม้านะครับผมนะ ถือว่า แรงนะแรงกว่า เค เอ็ม ปกตินะ <laughs> เค เอ็ม ปกติรู้สึกว่าจะเครื่องประมาณเออร้อยร้อยสิบนะครับผมนะประมาณนั้นหกสูบ แต่ว่าเครื่องร้อยสิบแรงม้านะ แต่ว่าสำหรับคันนี้นี่แกเปลี่ยนเครื่องมานะครับผมนะใส่เป็นเครื่องใหญ่เลย ให้มันเหมาะกับกระบะนะ <laughs> กระบะแกใหญ่นะแกใส่ ระแนงเพิ่มด้วยนะปกติแกจะไว้ขนหินนะครับผมนะขนหินนี่เขา ซื้อกันเป็นคิวนะครับผมนะแกก็เลยต้องต่อระแนงเพิ่มมาเพื่อให้ใส่หินได้ตามคิวที่ลูกค้าต้องการนะครับผมนะ แต่พอใส่ดินนี่ก็ <laughs> จะดูเตี้ยๆหน่อยนะดิน แต่ก็ใส่เยอะก็ไม่ค่อยดีแล้วนะครับผมนะ ทางออกจากบ่อนี่ค่อนข้างที่จะ โหดร้ายโหดร้ายและป่าเถื่อนนะอาจจะดูไม่ชันแต่ว่าหนืดนะครับผมนะ เพราะว่า เป็นดินทรายนะดินทรายผสมกรวดนะผสมกรวดก็ผสมไม่เยอะนะครับผมนะทางเลยจะหนืดๆหน่อย แต่เราก็ใส่ขนาดนี้นะครับผมนะมาตรฐานงานเที่ยวนะ ใส่ตามราคานะครับผมนะ เพราะว่า คือ ราคาเขาให้สู้กันขนาดนี้นะเราก็ใส่แค่นี้นะครับผมนะ ถ้าเราใส่เยอะไปก็ราคามันแค่นี้นะ หนักรถดั้มนะ <laughs> สึกรอนะดั้มสึกรอเยอะนะครับผมนะคนหนักๆไม่ใช่เรื่องดีนะตามราคานะ เขาลดค่าดินเราก็ลดลดดินตามราคานั่นแหละครับผมนะ จอดรอนะ แกตั้งคันเร่งออโต้นะ เวลาจอดก็จะผ่อนเครื่องอัตโนมัตินะครับผมนะ <laughs> ถ้าเราขับนี่เราไม่มีเปิดนะเราใส่คันเร่งมืออย่างเดียวเลยนะ ออตรงออโต้ไม่เปิดนะ จอดรอก็เผาน้ำมันทิ้งไปเลยนะ <laughs> เออมาต่อกับเจ้าสิงห์เอ็มนะ ทีมงานเรานี่เล่นแต่กระบะใหญ่ๆกันทั้งนั้นนะครับผมนะ กระบะใหญ่แต่ว่า <laughs> เครื่องไม่ใหญ่ตามนะครับผมนะ คันนี้นี่เครื่องร้อยสิบ แต่แรงนะ ขึ้นอยู่กับโชเฟอร์ด้วยนะครับผมนะโชเฟอร์นะเหยียบเป็นมันก็แรงนะทางหนืดมันก็ไปได้นะถ้าเกิดเออ รู้จักดูลายทางรู้จักเหยียบดีๆนะครับผมนะ ไม่ใช่หลับหูหลับตาไปนะเครื่องสองร้อยสี่สิบก็จมได้นะ ถ้าเกิดไม่ดูลายทางดีๆนะครับผมนะ แต่ว่าร้อยสิบนี่หกสูบไปตรงไหนได้เขาก็ไปตรงนั้นได้เหมือนกันนะครับผมนะ <laughs> ไม่ได้กลัวร้อยเก้าห้าเท่าไหร่นะครับผมนะไม่ได้ต่างกันมาก ประสบการณ์เยอะนะครับผมนะ เจ้าสิงเอ็มนะ ดูแลรถค่อนข้างดีนะ รถเขานี่ ใหม่ตลอดนะ <laughs> ใหม่ตลอดการ ล้างตลอดนะ ดูแลรถดีรถมันก็ให้ผลตอบแทนกับเราดีนะ ไม่ค่อยเสียจุกจิกอะไรมากมายนะครับผมนะ ทำให้การทำงานตอนนี้ก็คือไล่ตามได้เงินตามที่เราคาดหวังนะเพราะว่า หวังไว้เหลือวันละพันมันก็เหลือให้วันละพันนะเพราะมันไม่ได้เสียแต่ถ้าเราไม่ค่อยดูแลไม่ค่อยอะไรขับทิ้งๆนะ หวังไว้วันละพันวิ่งตามจำนวนเที่ยวเหลือวันละพันก็จริงแต่รถมันเสียนะเราก็ต้องเอาไอ้พันหนึ่งนั่นแหละไปซ่อมนะครับผมนะ ก็สรุปดิน เงินเหลือก็อาจจะ เหลือได้ไม่ตามที่หวังไว้นะครับผมนะ ถ้าดูแลรถดีๆรถมันก็ไม่เสียนะครับผมนะดูแลดีๆเกิดมันเสียมันอะไรเราดูแลเราเช็คตลอดมันก็ เราก็แก้ได้ทันนะก็คือไม่เสียเยอะนะเสียน้อย กับเจ้าสิงห์เอ็มนะโอ้ ใส่ดินเยอะเหมือนกันนะ <laughs> ฝาข้างหกสิบใส่สูงเกือบเสมอจงอางนะ เออแสดงนะครับผมนะ <laughs> เออ ควันดำนะครับผมนะแสดงนะเอาจริงมันจะเหยียบให้มันพุ่งขึ้นไปเลยก็ได้นะ แต่มันชอบแสดงนะ <laughs> ทำเป็นเลื้อยนะทำเป็นเลื้อยขึ้นนะถ้าขาดใจเมื่อกี้จะนั่งหัวเราะนะครับผมนะ <laughs> เขากะถูกนะเขาขับบ่อยแล้ว ก็รอนะครับผมนะ นี่ก็เป็นสาเหตุนะที่เราไม่เอา เจ้าหนึ่งห้าศูนย์มาขุดนะเพราะว่าแบบนี้นะครับผมนะเอามาก็จอดรอเหมือนเดิมนะ ไม่ได้ต่างกันมากนะครับผมนะจำนวนเที่ยวก็ทำได้เท่าเดิม รถดำหมดเราก็ จอดรออย่างนี้นะครับผมนะ <laughs> คือปัญหาอยู่ที่งานไกลนะกับรถน้อย ถ้าเกิดว่ารถมันมาติดกันที่แมคโครนี่อันนั้นนะปัญหาจะอยู่ที่แมคโครนะ แมคโครคันเล็กอาจจะเล็กเกินแต่ว่าปัญหาแบบนี้นี่ <laughs> อยู่ที่ระยะทางกับทางรถดั้มนะเราจะเอาคันใหญ่หรือคันเล็กมาขุดก็ไม่ต่างกันมากนะครับผมนะจบเที่ยวที่เท่าเดิมนะ ก็คือ <laughs> ยังไงก็ต้องจอดรออย่างนี้นะครับผมนะคันใหญ่มาก็จอดรอเหมือนเดิมนะแต่ว่าเขากินน้ำมันเยอะกว่าคันเล็กนี่นะครับผมนะคันเล็กเราประหยัดนะ ซึ่งดินนี้ก็ตักได้ทันนะก็คือตักทันเราก็ไม่จำเป็นต้องเอารถใหญ่มานะ รถใหญ่ไว้งานไหนที่แบบ ตักทีก็วันละร้อยหกสิบเที่ยว วันละร้อยเที่ยวบวกอย่างนี้นะครับผมนะแต่นี้นี่วันหนึ่งก็น่าจะหกสิบถึงแปดสิบเที่ยวนะประมาณนั้น คงไม่ได้เยอะไปกว่านั้นนะครับผมนะเพราะว่าถ้าจะเอาร้อยเที่ยวเจ้าเหลืองน้อยนี่ก็คือรถดั้มต้องมาชนกันเลยนะครับผมนะไม่ใช่หวยรถดั้มชนกันนะแต่ว่า <laughs> มาเข้ารถแมคโครต่อเนื่องนะครับผมนะก็จะได้วันละเป็นร้อยเที่ยวนะ แต่ถ้าเกิดแมคโครจอดรออย่างนี้แล้วนี่ไม่ถึงร้อยเที่ยวแน่นอนนะครับผมนะ นี่ก็เดี๋ยวเราจะเอาดินทรายกลบนะไอ้ตรงที่เป็นน้ำน้ำนี่ เพราะว่าเราตักกรวดออกไปนะ <laughs> เราไม่ได้ตักแล้ววางดินทรายเลยนะนี่นะดินทรายเราเอามาวางไว้ทีหลังอีกทีหนึ่งนะครับผมนะ เรารีบนะตักเอาแต่กรวดตักขึ้นตักขึ้นเลยนะครับผมนะไม่ได้โปะคืนนะ มันก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อบ้างนะครับผมนะแต่นี่เราเอาดินทรายมาเตรียมรอแล้วนะ เราที่จะลงไปเกลี่ยนะเกลี่ยอีกทีหนึ่ง เพราะว่ากรวดนี่มันไถไม่เข้าจริงๆนะครับผมนะผ่านนี่ก็ยิ่งถ้ามันแข็งแล้วนี่หมดสิทธิ์ไถเลยไถยังไงก็ไม่เข้านะครับผมนะ ข้าวก็ไม่เกิดด้วยนะเราเลยต้องตักกรวดออกไปเลยนะครับผมนะเราดินทรายไปโปะให้อีกทีหนึ่งนะ ถ้าพูดถึงกรวดกับดินเหนียวนี่เพลอๆดินเหนียวจะทำนาได้ง่ายกว่ากรวดนะครับผมนะ เพราะว่ามันยังไถเข้าได้นะยังเก็บน้ำได้กรวดเก็บน้ำไม่ได้นะครับผมนะกรวดมันจะน้ำมามันก็จะซึมมุดกรวดลงไปข้างล่างเลยนะ ทำให้มันแห้งนะครับผมนะข้าวก็จะไม่ค่อยขึ้น โอ้หัวหน้าทีมสอสมชายนะวนกลับมาอีกแล้ว <laughs> วนกลับมาอีกแล้วนะเที่ยวละชั่วโมงนะผมนะ รถล่องวันนี้รถล่อง ก็จะขับแบบเหนื่อยๆแต่ว่ารถดั้มก็ไม่มีปัญหานะครับผมนะ เพราะว่าถึงจะเป็นระยะทางที่มันไกลแต่ก็คือ ราคาต่อเที่ยวมันก็จะสูงขึ้นนะครับผมนะ รถดั้มไม่มีปัญหาแน่นอนนะปัญหาจะมีที่แมคโคร <laughs> ปัญหาจะมีที่แมคโครที่ต้องจอดรอนะครับผมนะแต่รถดั้มไม่มีปัญหานะงานใกล้เหลือน้อยแต่ก็ทำเที่ยวได้เยอะ งานไกล ทำเที่ยวได้น้อยแต่ก็จะเหลือเงินเยอะกว่านะครับผมนะต่อเที่ยวนะ เพราะราคาก็ตามระยะทางนะครับผมนะ ถ้าเป็นงานใกล้ๆวันหนึ่งจบที่ยี่สิบเที่ยวอย่างนี้เขาก็จะ แต่ว่าราคาเหลือต่อเที่ยวมันก็เหลือไม่เยอะนะพวกงานใกล้ๆ ถ้าเป็นงานไกลวันหนึ่งอาจจะได้แค่หกถึงเจ็ดเที่ยวแต่ว่ามันเหลือเที่ยวหนึ่งมันเหลือเยอะนะครับผมนะเหลือเที่ยวละสามร้อย บางที่อาจจะเหลือสี่ร้อยเลยก็ได้นะครับผมนะต่อเที่ยวนะเกือบ <laughs> เกือบจะเท่าขนหินขนทรายเลยนะ แต่มันก็แลกมาด้วยระยะทางที่มันไกลนะทำให้ จบ เที่ยวต่อวันได้น้อย แต่ระดับไม่มีปัญหาหรอกนะครับผมนะเขาก็ไล่ดูคำนวณนะหนึ่งวันได้กี่เที่ยวเหลือเท่านั้นเท่านี้ มันคุ้มไหม แต่บางคนก็ไม่ค่อยชอบนะงานไกล ไม่รู้เป็นไรนะ แต่ถ้าพูดถึงเงินที่มันเหลือมันก็เหลือได้อยู่แล้วนะครับผมนะ แต่บางคนก็ อาจจะชอบงานใกล้นะงานใกล้นี่ <laughs> ชอบมาจี้รถขุดนะได้มีเวลาลงมาเดินคุยกันนะเดินความนะครับผมนะ <laughs> เดินความนะภาษาเขมรนะก็คือเหมือนลงมา คุยกันลงมาโม้กันนะครับผมนะ ถ้าวิ่งงานไกลอย่างนี้นี่ก็ <laughs> สุดยอดนะก็คือขับตลอดนะมาถึงรถขุดก็ใส่ดินออกไปเลยไม่มีได้จอดรออะไรทั้งนั้นนะครับผมนะ มาถึงออกไปเลย อ่ะตักรอแล้วไม่ใส่เพิ่มนะครับผมนะ <laughs> แค่นี้ก็เต็มแล้วนะ หัวหน้าทีมทำอะไรจ้ะอ่ะไม่ไม่เห็นอยู่บนกิ่งนะลงลงไปทำอะไร เออ เต็มแล้วไม่ออกไปนะหัวหน้าทีม เสียเวลากับหัวหน้าทีมนะ <laughs> พูดเล่นนะครับผมนะ ดูลีลาการออกจากบ่อนะ เสียงเสียงเหมือนท่อรั่วแถวๆหน้าเครื่องหรือเปล่านะครับผมนะ <laughs> เหมือนได้ยินเสียงท่อรั่วแถวๆหน้าเครื่องนะ เออ ท่อผุๆนะ ท่อผุๆดังลั่นเหมือนกันนะครับผมนะ <laughs> ปลายผุแต่ว่าข้างในก็ยังวนอยู่เหมือนเดิมนะ รถดั้มนี่ ไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์นะมอเตอร์ไซค์ท่อยิ่งสั้นเสียงยิ่งดังนะครับผมนะท่อสั้นตรงเสียงดังนะ แต่พอรถดั้มนี่ท่อสั้นเสียงเขาจะไม่ออกนะจะต้องยาวๆนะแล้วก็วนวนอยู่ข้างล่างนะ เสียงจะดัง เออ ชอเหนียงนะชอเหนียง เสียดุงนะครับผมนะเสียดุงชอเหนียงส่งเข้าประกวดนะครับผมนะ <laughs> ใส่ระเนงไม้มาด้วยนะ ลงมากลับรถข้างล่างนะ โชว์โชว์สเต็ปนะแต่ความจริงกลับรถข้างบนถอยลงมา <laughs> น่าจะประหยัดเวลากว่านะ เพราะว่าถ้าลงมาแล้วมันจะประหยัดเวลาก็คือลงมาแล้วก็โยกทีเดียวนะครับผมนะ ลงมา กลับหัวโยกทีเดียวถอยเข้ารถขุดนี่มันก็จะประหยัดเวลากว่าแต่อันนี้โยกสองรอบมันก็ โยกมาจากข้างบนเลยดีกว่านะครับผมนะ <laughs> เสียดุงอ้าว สำหรับคลิปนี้ก็ ถ่ายทำแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะแค่รับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ